มาหน่อยไอริสีทองเฮ้ยไอริสีทองมา อะไรอ่ะเอาดีๆนะคะ หลายคนก็อาจจะมองเลยว่ากิจกรรมนี้พี่หญิงค่ะคุ้มหรือเปล่า ซึ่งพี่หญิงก็เคยอธิบายกิจกรรมนี้ไปแล้วตอนลิลิน่ามานะคะ แต่มันก็มาอีกแล้วไอริสีทองรอบนี้มาพร้อม 3 คนเลย สีทองไม่ว่าจะเป็นลิงไอริริเลน่านะคะ ซึ่งหญิงเองก็จะเอาไอริซึ่งก็จะไม่ได้เอาอย่างเดียวนะคะ หญิงจะเอาไม่ว่าจะเป็นท่าเต้นด้วยที่ว่าท่านอนอ่อยผู้ชายท่านี้เลยจ้าของไอริแล้วก็ท่าเต้นสุดเซ็กซี่นะคะของลิเลียนา skin นี้เลยค่ะ หญิงก็จะเอาทั้ง 2 ตัวเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลายันแรกเลยค่ะ มาเลยกีกี้ค่ะมาหญิงจะได้เท่าไหร่การรอชมกันเลยค่ะโอ้โหแกยันแรกก็ได้มาทั้งหมด 5 อันค่ะ ต่อไปเลยค่ะกีกี้ค่ะถัดไปอันแรก 5 อันอันนี้ได้เท่าไหร่อุ๊ยอันนี้ก็ได้ 4 อันก็ถือว่าไม่เลวค่ะ อันต่อไปค่ะ ยัน เป็นผู้ชายนะคะ ยันผู้ชายได้เท่าไหร่คะโอ้อันนี้ก็ได้ 4 อันค่ะอ่ะอันต่อไปเป็นยันกีกี้เหมือนเดิมค่ะกีกี้เท่าไหร่จ้ารอบนี้อู้ได้ 4 อันอีกแล้ว ซึ่งตอนนี้ได้ 17 อันเองอ่ะเหลือแค่แบบคัมภีร์ขั้นสูง 117 อันเองอ่ะมันต้องใช้ 40 อ่ะยันกีกี้ไปอีกรอบหนึ่ง GM เห็นใจก็หน่อยค่ะเท่าไหร่เอ่ยอุ้ยได้มา 5 อันถือว่าไม่เลวนะ ถ้าไม่ต่ำกว่า 4 อันนะถือว่าเลวอายันกีกี้อีกรอบหนึ่งค่ะ ลูกแม่มาหน่อยโอ้โห ตานี้ 6 อัน ซึ่งตอนนี้เรามี 28 คัมภีร์เฮ้ยไม่ใช่ 28 ร่มสีทองนะคะ เหลือ 102 คัมภีร์ขั้นสูง เราต้องได้ 40 ขาดอีก 12 อัน อ่ะ อันนี้คือหญิงตั้งใจเขียนเลยนะ ยันกีกี้ตัวอย่างสวยเลยขอหน่อยค่ะ GM มาหน่อย ขาดอีก 12 อันได้เท่าไหร่เอ่ย อุ๊ย อันนี้ก็ได้มาตั้ง 5 อัน ขาดอีก 7 อันก็ยันกีกี้เหมือนเดิมค่ะ ลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่ ขอแค่อีก 7 อันพอแค่นั้นหญิงจะไม่เอาอะไรเยอะละอ่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ย อู้ตานี้ได้แค่ 3 อันโอ ซึ่งตอนนี้คัมภีร์เหลือไม่เยอะแล้วว่ายันกีกี้อีกรอบหนึ่งแล้วกันเนี่ยหญิงเขียนอย่างสวยเลย ขอหน่อยเถอะค่ะ GM เหลืออีกไม่กี่อันโอ้โห ตานี้มาเน่งๆเลยค่ะทุกคน 6 อันนะคะ ตานี้เลิศแต่ว่าถ้าสมมติหญิงจะเอาท่าเต้นนะคะ มันขาดอีก 10 อันน่ะทุกคน 10เขาเรียกอะไรวะ10ร่มสีทองอ่ะซึ่งคัมภีร์ขั้นสูงเราเหลืออยู่แค่ 27 อันเองอ่ะทุกคนเราไม่รอช้าค่ะอ่ะยังไงก็ไม่ได้แล้วตอนนี้ขอยันผู้ชายหน่อยค่ะ จบ GM มาเลยค่ะ เฮ้ย ได้ท่าเต้นมาด้วยได้มาอีก 5 อันอะไรวะเนี่ยอ่ะจบนะคะหญิงได้มาละท่าเต้นลิลินนาและหญิงเองนะคะ ก็จะมาทำการแลกไอริสีทองนี้เป็นไงโคตรเท่เลยคือหญิงอยากได้นาละสีนี้นะคะ ซึ่งตอนแรกอะหญิงมีไอดีประมาณกะจะไม่เอานะแต่ว่ามัน มันสวยดีอะของมันต้องมีก็เลยต้องเอามา และเราก็ทำการแลกท่าเต้นไปเลยจากนี้เป็นไงดีนะที่เราเปิดได้ท่าเต้นลิเลียนาไม่เสียร่มสีทองเยอะพอเรามาใส่ท่านอนก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะนี่เป็นไงนอนอ่อยผู้ชายชอบมากมารีวิวท่านอนก็จะมีลักษณะประมาณนี้ค่ะมีละอองสีทองทองโปรยลงมาด้วยในส่วนของการโจมตีปกตินะคะเดี๋ยวหญิงเองจะมารีวิวให้ดูเนี่ยหญิงชอบท่าแบบเสียงปลาพัดน่ะทุกคนมันแบบมันเป็นเอกลักษณ์เลย skin นี้แบบฟุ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 บอ่ะแถม skill ที่2ก็สวยด้วยนะเวลา dash ก็ดูดิสีทองอ่ะ หาที่ติไม่ได้เลย skin นี้คือสีชมพูอ่ะว่าสวยแล้วอ่ะอธิว่าซากุระน่ะอันนี้อ่ะสวยกว่าเพราะว่ามันเป็นสีทองอ่ะเนี่ยทุกคนดูดิ skill 1 dash ปานี้เรียวโนอิคาริก็สวยแกดูดิบอกเลยว่าของมันต้องมีนะคะสายสะสมคัมภีร์บอกเลยว่าไม่เสียสักปองนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้คูปองเลยนะเราใช้แค่คูปองเปิดไวเลอร์พาใช่ปะจากนั้นเราก็ทำการสะสมมาเรื่อยๆเนี่ยเห็นหญิงปะหญิงก็สะสม250ก็มาเอาไอ้นี่อ่ะต่อไปหญิงอาจจะเอาลิงสีทองก็เป็นได้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปรีวิวน้องๆก็สามารถไปตัดสินใจได้นะว่าจะเอาหรือไม่เอาหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หญิงด้วยนะไปละบ๊ายบาย